สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีแม่แม่น้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ คุณยายพาท่านมาตัดอ้อยสวนใหม่นะคะสวนใหม่ที่คุณยายว่า ซื้อไว้เกือบจะ2 ไร่นะคะแม่แม่ยาวตั้งแต่นี่เลยเนาะ ยาวตั้งแต่นี่ไป5,000 คะแนนนี่ก็แม่น้องบีทแม่น้องบีท
สวัสดีค่ะ
แม่น้องบีทแบ่งปันน้องด้วยนะคะมาตัดนะคะ
ลองเยอะเวลากล้วยหลง
นี่ อ่ะ สวยมากๆเลยนะคะอ้อยนะคะที่ คุณยาย ขายผลไม้ขายผลไม้นี่เพื่อที่จะมาซื้อ อ้อยซื้อสับปะรดให้น้องๆได้รับประทานนะคะ แม่ๆดูนะคะนี่แม่ๆดูนะคะ คุณยายจะเดินให้ท่านดูเนาะ นี่เกือบจะ2 ไร่นะคะ 5,000 คะแนนแล้วก็พาแม่น้องบีท มาตัดด้วยนะคะแบ่งปันน้องเนาะเนื่องจากว่าน้องไม่รู้จะขับรถ ก็ซื้อจากกันที่แม่ๆนะคะเมตตาอุดหนุนผลไม้ ให้น้องช้างนะคะแล้วก็เอาทุนตรงนี้ เป็นค่าน้ำมันรถมาตัดอ้อยตัดหญ้าแล้วก็ซื้อเป็นกล้วยแล้วก็ที่เหลือก็สะสม ซื้ออ้อยนะคะแม่ๆจ๋าสวยนะคะนี่ คุณยายเดินให้ท่านดูหาไม่มีนะคะนี่อ้อยนะคะ กำลังรับประทานเลยน้องช้างของเราเนาะนี่ คุณยายก็ พูดจริงนะคะมา ไม่โกหกท่านนะคะที่ท่านเมตตานะคะท่านเมตตา ช่วยอุดหนุนผลไม้มาช่วยมาให้คุณยายทุกวันทุกวันน้องๆนี่ก็ได้อ้อยแล้วนะคะ 5,000 คะแนนแล้วก็ วันอังคารที่จะถึงนี้ก็ สับปะรดอีกนะคะปกติคุณยายอยากจะได้1 คันรถแต่คะแนนเรามีน้อยก็เลยจะเอา พึ่งรถ 6,000 คะแนน 6,000 คะแนนนี้ก็ คุณยายเองก็ขายผลไม้นะคะเพื่อที่จะมาต่อยอด ต่อทุนเอาต้นสับปะรดอีกเนาะน้องช้าง6 เชือกนะคะ น้องทานเยอะนะคะเราจะให้หมดเลยไม่ได้นะคะแม่แม่จ๋า เราจะให้ เป็น หญ้าเป็นอ้อยนี่หมดไม่ได้นะคะนี่เดี๋ยวคุณยายก็หาอ้อยไว้อีกนะคะจะให้หมดเลยไม่ได้เลยนะคะ เอาถ้าอย่างนั้นน้องจะอดนะคะ น้องจะอดเนาะ เอาหนูออกมานี่ก่อนเดี๋ยวป้าจะถ่ายคลิปก่อน นี่ แม่น้องบีทนะสู้ไปเลยแม่น้องบีท สู้เลยป้าเป็นกำลังใจให้นะคะนี่แม่แม่มาดูเนาะ หญิงแกร่งนะคะหญิงแกร่งนะคะ ทำงานนะคะน้องชายของ แม่ควานเสียก็นางก็ยังใช้ชีวิตเลี้ยงลูกนะคะ2 คนเนาะ น้องบีทกับน้องลูลูแล้วก็แบ่งปันน้องให้มาตัดอ้อยนะคะนี่ นี่ก็คุณตา นี่ก็คุณตาเดี๋ยวคุณยายจะช่วยคุณตา นะคะโอ้ยอ้อยต้นใหญ่ สวยสวย สวยมากเลยอู้ลำใหญ่ๆปุ๊บปุ๊บปิ๊ปิ๊ น่ารับประทานนะคะนี่ ขอบคุณ แม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาอุดหนุนผลไม้ให้ร้าน คุณยายน้องยาย่านะคะ ทุกวันทุกวันท่านเมตตาเนาะคะแนนตรงนี้ ก็ ไม่ได้เอามาทำอะไรเลยเอามาซื้ออ้อยให้น้องๆได้รับประทานทุกวันทุกวันนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็ จะช่วยคุณตานะคะมัด นี่ช่วยคุณตาคุณตาตัด นะคะนี่ โอ้ยแม่ๆดูเนาะ ลำใหญ่ๆเลยนะคะนี่ ได้มีอ้อยให้น้องช้างได้รับประทานคุณยายเองก็มีความสุข นะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่หาให้น้องน้องก็ไม่ได้ทานเนาะแม่ๆเนาะ นะคะเนื่องจากตรงนี้ก็เนื่องจากมีคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะที่ท่าน มีใจบุญใจกุศลนะคะเป็นแม่นางฟ้าใจดีนะคะทุกๆท่านเลยนะคะเป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ท่านเห็นว่า พวกเราเลี้ยงช้างจริงๆแล้วก็ช่วงเศรษฐกิจวิกฤต นะคะช่วงโควิด ก็ไม่มีงานทำเนาะก็เลยพวกเราชาวช้างมาช่วยกันไล่ ผลไม้ท่านก็ได้เมตตา อุดหนุนผลไม้แล้วก็เอาคะแนนต่อยอดมาเรื่อยๆ นะคะซื้อหญ้าซื้ออ้อยซื้อต้นสับปะรดแล้วก็ทุกวันต้องซื้อกล้วยนะคะกล้วยที่เราจะ นำไปขายต่อยอดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ FC ทุกท่านเลยท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านช่วยเมตตาอุดหนุน ผลไม้ให้น้องช้างได้รับประทานทุกวันทุกวันนะคะ เราเองก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ และคำอวยพรนะคะที่ท่านเมตตาอุดหนุนผลไม้ น้องช้างทุกวันนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่ท่านเมตตาอุดหนุนผลไม้ร้านของคุณยายน้องยาย่าจินตหรา FAMILY นะคะ ก็ขออวยพร ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่เมตตาก็ขอให้ท่านจงเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขความเจริญทุกท่านเลยนะคะ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้ดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คุณยายเองก็ จะขอจบคลิปไว้ให้ท่านดูไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกับการที่ว่า ท่านช่วยคะแนนเรา เราก็เอามาซื้อ ซื้ออ้อยนะคะ นี่คุณยายเองก็ฝากด้วยนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องของคุณยายน้องญาญ่าด้วยนะคะ คุณยายก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ